สวัสดีครับ ซินเจียอยู่อีกสิ่งนี้วัดชัยนะครับแหมอ่างเปาตัวตัวไกลไล่เหลียวไล่เหลียวนะ <laughs> โอ้ก็มีเชื้อสายจริงเหมือนกันนะฮะ มีสักฉายจริงอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม อังคารที่ ยี่สิบแปด มีนาคมเอ่อมกราคมครับแหมกูเร่งวันอีกแล้ว อังคารที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้เป็นวันปีใหม่ของอ่าพี่น้องเชื้อสายจีนทุกท่านเลยนะครับ ไม่ว่าจะไทยจีนนะ คนไทยเราเราฉลองได้ทุกเทศกาลนะ อะไรที่มันมีความสุขทำไป <laughs> นะ ก็เมื่อวานก็ ทางเจ้านายก็ไปจับจ่าย เตรียมที่จะไหว้วันนี้แล้วนะครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับทำอะไรก็ ปังตั้งเฮงเฮงรวยรวยปังปังเลยสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านของTeeHuayด้วยนะครับทำอะไรก็ขอให้กิจการเจริญขึ้นนะ อะไรที่มันเป็นอุปสรรคก็ขอให้ผ่านไปอย่างสบายใจเรียบง่ายจริงๆ ปีนี้เป็นปีที่พวกเราอาจจะต้องเหนื่อยครับ แต่ผมคิดว่าเราผ่านมาได้ทุกปี และเราก็จะมีความสุขอย่างนี้ทุกปี <laughs> นะ ก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้อีกครั้งหนึ่งครับ มีความสุขกันนะครับผมอ่ะฝากสำหรับอ่าสปอนเซอร์หลักของช่องTeeHuayด้วยครับ พี่วีระอมูเลตสิบสี่นะครับ โอ้โห เมื่อวานนี้ได้เข้าไปดูนะ เข้าไปส่องจริงๆเลยว่ามีอะไรบ้าง โห วัตถุมงคลนะครับ ของขลังเครื่องราง ที่ท่านรู้สึกชื่นชอบและศรัทธาตามแต่ตามความเชื่อของแต่ละท่านเลยเยอะมากจริงนะ ไม่ว่าจะเป็นเสือไม้พยุง อันนี้อันนี้ขึ้นชื่อมากเลยนะครับ เป็นเหรียญเพิ่มทรัพย์นะ มีตะกรุดนะครับ มีกำไลนะ โอ้โห เยอะมากจริงครับ มีไอ้ไข่ด้วย <laughs> เรียกนี่ไม่ใช่หยาบนะ ชื่อไอ้ไข่นะ โอ้โห แล้วก็เป็นเหรียญรวยทรัพย์อนันต์ โอ้โห ต้องเข้าไปดูนะ แล้วก็หลายๆอย่างเลยครับ มีตะกรุด มีเหรียญพุทธศิลป์ มากมายจริงๆนะครับ วีระอมูเลตสิบสี่ครับ อยากได้ของแท้ต้องคลิกนะครับ เป็นสปอนเซอร์หลักให้กับช่องTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับ ฝากพี่น้องเข้าไปกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเข้าไปสอบถามได้เลยนะครับ ในแอปสีม่วงตัว L นะ ก็เข้าไปโหลดไว้ก่อน แล้วก็เข้าไปเยี่ยมชมพี่เขาด้วย เป็นการช่วยเปิดการ มองเห็นให้กับช่องพี่เขาด้วยละกันนะ ฝากไว้ด้วยนะครับ รวมถึง T O N T C R A B ครับสำหรับหมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuay หมึกแก้วปาเต <laughs> นี่นะครับ หนึ่งร้อยกรัมแน่นๆเลยนะอ้าวใครอู้พี่หนึ่งร้อยกรัมมันจะเยอะไหมอ่ะดูดูแน่นๆนะ สามร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยพร้อมน้ำจิ้มนะครับแต่ถ้าสั่งสามกล่องขึ้นไปก็คิดเพียงแค่กล่องละ สามร้อยบาทเท่านั้นเมื่อวานพี่จากโคราชก็สั่งเข้ามานะครับก็ขอบคุณมากเลยที่ยังคงอุดหนุนTeeHuayกันอยู่ครับรวมถึง เอ ไอ เอ Unity สองหนึ่งครับ Unity ยี่สิบเอ็ดนะทีมงานประกันชีวิตครับที่จะขอให้คำปรึกษาให้การดูแลพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลย มีปัญหาเรื่องของค่ารักษาพยาบาลไม่พอนะค่ารักษาพยาบาลแพงประกันโรคร้ายแรงนะครับบุตรหลานของท่านเจ็บป่วยเนี่ยโอ้โห เรามีทีมงานที่พร้อมให้บริการนะครับเรื่องของประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุนะครับอัคคีภัยรวมถึงรถยนต์ด้วยนะใครประกันหมดก็สะกิดมาได้ <laughs> นะเรามีทีมงานครับที่มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีในธุรกิจประกันชีวิตและประกันภัยแบบครบวงจร เอ ไอ เอ Unity ยี่สิบเอ็ด นะครับฝากพี่น้องด้วยกัน ที โอ เอ็น ที ซี อาร์ เอ บี ครับต้นครับนะครับแหมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมอ่ะพี่น้องเหลืออีก สี่วัน <laughs> สี่ห้าวันนะเพราะว่าตลาดซื้อขายจะปิดวันที่สองนะครับ ผมเรียนตรงๆนะ เรียนแบบจากใจเลยนะ ไม่ได้ก็ช่างแม่งเอาจริงๆนะ คือไม่ไม่อยากจะไม่อยากจะไปจิตวุ่นวายฟุ้งแล้วอะ คือสมมุติ ไม่ได้แบบยอมแพ้ เรื่องอะไรนะแต่ถ้าเผื่อไม่ได้จริงๆทั้งในเรื่องสถานการณ์เนื่องจากค่าตัวเนื่องจากบางทีมก็ไม่อยากจะปล่อยในช่วงของกลางฤดูกาลและขออนุญาตอย่าไปเปรียบเทียบกับทีมอื่น นะอย่าไปเปรียบเทียบกับทีมอื่นที่เขาทำไมเขาซื้อมีกับว่าทำไมทำไมทำไมเขาซื้อเยอะทำไมเขาใช้จ่ายเยอะทำไมเขามีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ทำไมเขายังจับจ่ายใช้สอยได้เรื่องของมัน <laughs> เรื่องของมันเอาเรื่องของเรา นะเอาเรื่องของเรานะครับในเรื่องของ กฎ เรื่องของเงินที่เราเองเราไม่รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีอะไร นะทุกสิ่งทุกอย่างมันทำได้อย่างตามตั้งใจหรือไม่ทีมที่เราอยากได้นักเตะที่เราอยากได้ในทีมนั้นๆอยากจะปล่อยตัวไหมบางคนอยากจะปล่อยตัวแต่แบบแหมถ้าเผื่อพี่อยากจะได้ตอนนี้นะแหมมากลางฤดูกาลเลยนะพี่ก็ต้องจ่ายหนักหน่อยอ่ะถูกไหมถูกไหมบางคนเราเป้าหมายของเราแต่ละคนเนี่ยคือหัวใจของทีมเขาเลยอ่ะคือไปเอาหัวใจของทีมเข้ามาเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเปหนักหน่อยซึ่งการเปหนักนั้นมันสมเหตุสมผลหรือไม่อันนี้ทางบอร์ดเขาพิจารณาไอ้พวกเราเราเราเองอยากได้ถูกไหม ใช่ป่ะและเชื่อเขาเออเขาก็อยากได้พี่ต้าวันนั้นก็สัมภาษณ์แล้ว สัมภาษณ์นักข่าวตึงเลยนะนักข่าวถามบอกแล้วศูนย์หน้าเมื่อไหร่จะได้ไหมจะเอาไหมพี่ต้าตึงพี่ต้าตอบเลยบอกว่า แล้วพวกเองรู้ได้ไงว่าข้าไม่อยากได้ศูนย์หน้า <laughs> พี่ต้าพูดเลยนะ แล้วพวกสูรู้ได้จะไหนว่าเราไม่อยากได้ศูนย์หน้าเราอยากได้ <laughs> ก็บอกไปแล้วว่าอยากได้แต่มันมีเงื่อนไขอย่างที่บอกไงครับ ถ้าเอามาแล้วราคาเว่นเวอร์เดี๋ยวมันก็เสี่ยงถูกป่ะ ถูกป่ะอ่ะอันนี้พูดแบบเป็นกลางนะถามตัวผมอยากได้ไหมผมนี่อยากได้จนขนกระตุกไปทุกส่วนแล้ว ทุกทุกส่วนเนี่ยกระตุกไปหมดแล้วส่วนเนี่ยอ่า เพราะอะไรเราก็รู้ไงว่าเออนักเตะของเรามันมีตรงนี้บาดเจ็บอยู่ตรงนี้อยากจะได้คนนู้นทีถามผมผมอยากได้ทั้งนั้นแหละครับพี่น้องแต่ว่าก็อย่างที่บอกมันจะได้อย่างสมใจหวังหรือไม่ อันนี้ก็วัดกันและและนะถ้าถ้าไม่ได้ ก็ต้องเอาเท่าที่มีสู้ถูกไม่ถูก ถูกไม่ถูก ท่านลองคิดกลับไปได้ว่าถ้าไม่ได้แล้วท่านจะยังไง เออถ้าไม่ได้ท่านจะทำไง แต่สำหรับตัวผมเฮ้ยถ้าไม่ได้เอาที่เหลือสู้แม่งวะเนี่ยกำลังเดี๋ยวกำลังจะกลับมาละอย่างเมื่อวานที่บอก แต่ละคนว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ สู้ให้มันถึงที่สุด สุดท้ายมันจะจบยังไงก็ให้เห็นว่าสู้จนถึงที่สุดแล้วอันนี้สำหรับตัวผม ถ้าไม่ได้แต่ถ้าได้ดีไหมดี <laughs> ดีเลยอ่าดีเลย มันไม่ได้ซื้อของในเซเว่นไงพี่น้องไม่ได้ไม่ได้จิ้มของในแอปต่างๆไง กดเข้าตะกร้า <laughs> ไอเชสโก้แจ๋วว่ะกดเข้าตะกร้าเลยนะอุ้ยค่าส่งเท่าไหร่วะเอ้ากูกดซื้อ มันไม่ง่ายไง นึกออกป่ะมันไม่ง่ายไงไม่ได้มาอวยนะเดี๋ยวจะมาหาวิธีอวยแม่งอวยทีมอีกละ คือเราพูดแบบเอาความจริงมาพูดกัน นะครับ ควักหัวใจของเขามันก็ต้องเปย์หนักและการเปย์หนักตอนนี้ที่จะไปผ่อนไปยืมไม่ใช่ยืมอ่าไปผ่อนเป็นงวดๆตอนนี้ เขาก็ไม่เอาเพราะว่าถ้าเขาเสียหัวใจหลักของเขาเขาก็ต้องอยากจะได้คนที่จะมาทดแทน เพราะฉะนั้นเงินมาของไปและต้องเป็นเงินจำนวนมากๆพอถูกไหมพี่มิเกลต้าบอกเลยบอกว่าต้องการจะเสริมกองหน้าในตลาดนี้ นะครับต้องการเสริมเลยอ่ะ ตอนนี้เป้าหมายสูงสุด อันนี้ข่าวจากพี่เดวิดออนสตีนเลยนะครับพี่เดวิดออนสตีนวิเคราะห์มาแล้วเมื่อวานได้ฟังพี่เขาพูดโอ้โหหูจะระเบิดอะไรมันจะมาจะจะจะ แล้วพี่แกพูดพูดไวมาก นะแล้วก็แต่ว่าเป็นการพูดที่ทำให้เห็นภาพรวมชัดเจนพี่เดวิดออนสตีนไปหาฟังโอ้โหแล้วพี่แกพูดไว เดี๋ยววันหลังจะโทรบอกพี่พูดช้าๆหน่อยไอ้หาพูดไวแล้วเกินโอ้ยชู้โอ้โหอ้าวที่จับใจความได้ครับพี่ต้าต้องการเสริมกองหน้าแน่นอนนะโดยเฉพาะในตลาดหน้าหนาวนี้ winter นี้เอาแน่นอนครับแต่จะไปอยู่ที่ใคร เดี๋ยวว่าว่ากันขออนุญาตจิบน้ำอุ่นก่อน อืม ตอนนี้ที่สนใจที่สุดคืออเล็กซานเดอร์อิซัก ฟังอีกครั้งนะ เดวิดออนสตีนเป็นคนวิเคราะห์นะครับเมื่อคืนนี้ เป้าหมายที่สูงสุดในช่วงนี้เลยก็คืออเล็กซานเดอร์อิซักแต่ในความเป็นไปได้โอกาสที่จะมาหน้าหนาวนี้ น้อยมาก น้อยถึงน้อยมาก แต่โอกาสในช่วงซัมเมอร์เปิดกว้าง พูดไม่ได้แบบนั้นนะ เอาความจริงพูด ถ้าจะเป็นหน้าหนาวนี้โอกาสน้อยครับ เพราะเราผ่านไป ยี่สิบสาม ทุกทีมก็มาเกือบค่อนแล้ว สิบห้า นัด และอีซักกำลังฟอร์มดีล่าสุดยิงไปอีก สอง เมตร ราคาร้อยกว่าครับ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์นะครับ <coughs> ขอไปหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะครับ มูลค่ามันเยอะมาก ถามว่าพวกเราอยากได้ไหม อยากได้ สโมสรอยากได้ไหม อยากได้ พี่ต้าอยากได้ไหม อยากได้ แต่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ มันก็ต้องคิดหนักกันหน่อย เพราะฉะนั้น ดีลนี้ พี่เดวิดออนตีบอกแล้วบอกว่าหน้าหนาวนี้คงยังไม่ได้ แต่ซัมเมอร์เปิดกว้าง อันนี้คนที่หนึ่งนะครับ เบนจามินเชสโก อ่า จากอาเบไลป์ซิก ซึ่งฟอร์มกำลังดีเลยนะครับ ประกาศออกมาแล้วจะไม่ย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นหน้าหนาวปิด ปิดโอกาสของ Arsenal แต่ซัมเมอร์ปิดฤดูกาลไปคุยกัน และเชสโก้มีแนวโน้มจะมา Arsenal นะครับ แต่ไม่ใช่หน้าหนาวนี้ หน้าหนาวนี้นอนหนาวไปก่อน <laughs> สองแล้วนะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจอย่างที่บอกทำใจถูกในเรื่องจะไปยืมตัวใครนู่นนั้นตอนนี้ทีมงานทำงานแบบหัวยุ่งหัวพันกันแล้ว เพราะว่าอะไรเขาก็รู้สถานการณ์ว่าเราก็อยากจะมีหน้าสักคนหนึ่งอยากจะมีมิดฟิลด์สักคนมาช่วยแบก ถูกป่ะถูกป่ะอ่านะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไอ้ตัวหลักๆที่มาถามผม ปิดประตูแล้วนะโยคิเลสอ่าโยคิเลสจากสปอร์ติ้งลิสบอนก็อาจจะหน้าหนาวนี้ไม่ขอไปไหน ไม่ขอไปไหน หนึ่งมันเป็นครึ่งครึ่งกลางๆของฤดูกาล ถ้าเผื่อทิ้งทีมมาตอนนี้ โดนด่าโดนจวกชัวร์ถูกไหม โดนด่าโดนจวกชัวร์เพราะนั้นไอ้สามคนที่ว่าเนี้ยอ่าไม่มีโอกาสที่จะมาหน้าหนาวปิดประตู พี่เดวิดออนสตินย้ำอีกครั้งนะครับ ส่วนที่คนจะได้นะซึ่งเป็นการซื้อเพื่ออนาคตนะ นอกจากซูเบนดี้แล้วเป็นนักเตะวัยรุ่นของนอร์เวย์ครับกองกลางตัวรุกสแวนีปันหล่อด้วยนะ <laughs> สแวร์นีปันเอาให้ดูรูปหน่อยคนนี้ นี่สแวร์นีปันนะครับเป็นกองกลางตัวรุกทีมชาติรุ่นเล็กของนอร์เวย์นะแล้วก็โอกาสแล้วตอนนี้ ผมบอกตรงๆ มึงใครวะแต่ถ้าเผื่อกัปตันมาร์ตินเอเดนการ์ดแนะนำพี่ต้านั่นแสดงว่าไอ้น้องมันต้องของดีถูกไหมสำหรับตัวของ อ่าสแวร์นีปันจะเรียกนีปันหรือเรียกสแวร์ดีวะเรียกสแวร์แล้วกัน <laughs> สแวร์อ่านะครับ มาร์ตินเอเดนการ์ดแนะนำพี่ต้าเลยว่าน่าจะจับดาวรุ่งคนนี้เข้าสู่ทีมก่อนที่จะถูกทีมอื่นฉกตัวไป และในกรณีที่เรามีกัปตันมาร์ตินเอเดนการ์ดซึ่งเป็นกัปตันทีมชาตินอร์เวย์ด้วยอยู่ในทีมมีข่าวล่าสุดมาว่าตอนนี้ทั้งตัวเอเจนต์และตัวสแวร์อยู่ที่ลอนดอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาลุ้นกันแต่ถามผมใครวะก็ต้องยอมรับว่าใครวะจริงๆแหละแต่ ถ้าใครเล่นเกมพวก เอฟ เอ็ม พวกเมเจอร์จะรู้เลยว่าสแวร์ นีปันนี่แม่งโคตรเป็นเทพเลย <laughs> นะและหน้าตานี่แหมหน้าตา ทำไมหน้าตาคล้ายๆกับกรานิตชาก้าวะ <laughs> เป็นลูกเปล่าวะอยู่นอร์เวย์ด้วยอันนั้นก็สวิตนะอันนี้ขำๆนะนะครับเพราะฉะนั้น <coughs> ก็เรียนตามตรง อย่างที่บอก ถ้าไม่ได้ย้ำอีกครั้งสำหรับตัวผม ก็เชียร์ต่อ <coughs> เชียร์เท่าที่มี เชียร์เท่าที่ทีมเราจะทำได้ดีที่สุด เพราะผมมั่นใจนะ ผมมั่นใจนะทีมการซื้อขายเราไม่เหยาะแหยะหรอกแต่เราซื้อด้วยเหตุด้วยผลจริงๆ ผมเคยเล่าหลายครั้งแล้วทั้งเรื่องฝีตีนนะครับทัศนคติไลฟ์สไตล์ถูกป่ะอ่าไลฟ์สไตล์ด้วยไลฟ์สไตล์ของตัวเองของครอบครัวด้วยทัศนคติต่อทีมกับครอบครัวและทัศนคติต่อ Arsenal เขาพวกเขาคิดยังไงกับทีม Arsenal ด้วยไม่ใช่ว่าเก่งอย่างเดียวแล้วไปเอามา ผมเคยเล่าให้ฟังหลายครั้งแล้วนะครับไม่ไม่ซ้ำแล้วนะเคยเคยพูดแล้วปัจจัยต่างๆที่พี่ต้าเนี่ยต้องการเนี่ยคืออะไรบ้างไม่เก่งอย่างเดียวนะมันต้องมีอีกอย่างหลายอย่างเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ เหลืออีกสี่วัน นะวันนี้ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง ห้าวันอ่าตามเวลาบ้านเขาก็ มาลุ้นกันในทุกวันละกันว่าเราจะมีใครบ้างนะลุ้นแบบ ลุ้นแบบสบายๆไม่ต้องแบบไปซีเรียสอะไรละนะครับลุ้นผลงานทีมไปด้วยดีกว่านะอ่ะมาพูดถึงคนที่ผมมาอวยเหลือเกินมีคนว่าผมอวยเหลือเกินเรื่องของคลายฮาเวส <laughs> มาดูผลงานของคลายฮาเวสละกันนะครับหลังจากที่ ผ่านฤดูกาลนี้ไปสามสิบนัดละ ทุกถ้วย นะฤดูกาลนี้ครับผลงานของคลายฮาเวสในสามสิบนัดทุกรายการนะครับ ยิงและจ่ายรวมกันสิบแปดประตู เป็นการยิง สิบสี่ และเป็นการจ่าย สี่ มีส่วนร่วมกับทีม สิบแปด ประตูนะครับ จ่าย สี่ ยิง สิบสี่ อันนี้คือคลายฮาเวสนะครับ ในขณะที่เบนจามินเชสโก้ สิบเจ็ด ประตู นะ สิบเจ็ด ประตูจาก ยี่สิบหก นัดครับ ยิง สิบสี่ จ่าย สิบสาม มากกว่านะ ของเรามากกว่าเบนจามินเชสโก้นะ มากกว่าโอเลวัตกินครับ อ่า โอเลวัตกิน สิบเจ็ด ประตู ยิง สิบ จ่าย เจ็ด มากกว่าโดมินิกโซลังกี้ ยี่สิบเก้า นัด ยิง สิบเอ็ด จ่าย หก นะ มากกว่าดูซานวาฮาวิชของจูเวนตุสด้วย จูเวนตุสด้วย นั่นยิง สิบสอง จ่าย สอง มากกว่านิโคลัสแจ็กสัน ของหอย ยิง เก้า จ่าย สี่ นะ แค่นั้นเอง เพราะนั้น ผมว่าผมไม่ได้อวย เพียงแต่ว่า ทรัพยากรที่มีอยู่ตอนนี้ ได้แค่ไหน เอาแค่นั้น ลุ้นบูกโยซาก้าให้กลับมาให้เร็ว ซึ่งกำหนดกลับก็คืออย่างที่บอกคือเมษา ก็ถ้ากลับมาเร็วได้ก็กลับมาเร็วหน่อย ถ้ากลับมาเร็วไม่ได้ที่เหลือก็ต้องช่วยกันสู้อะนะ ทั้งอีธาน ทั้งทอสซา ทั้งมาร์ตี้ ช่วงนี้ฟอร์มก็กำลังกลับคืนมาแล้วนะครับ อีธาน วันดาลี่อีกคนนึงนะ กัปตันมาร์ตินโอ๊ตนะครับ คลายฮาวเวิร์ด ตัวของพี่ข้าวดิคาไลท์ตอนนี้ก็ถือว่ากำลังฟอร์มกำลังดี พี่หมึกโทมัสมาเตกำลังฟอร์มดี แผงหลังเราแข็งแกร่ง ไม่รู้ก็ได้เท่าที่ได้ ไม่ได้มาบอกให้ทำใจ เพียงมาบอกว่าให้เตรียมใจ เตรียมใจว่าถ้ามันไม่ได้คุณจะทำยังไง เออ ถ้ามันไม่ได้คุณทำตีอกชกลม อันนี้ก็แล้วแต่ แต่สำหรับผมไม่ได้ก็ช่างแม่ง <laughs> Let it be สู้ต่อแค่นั้นเองครับสำหรับ อนาคตของทีมในช่วงหน้าหนาวนี้ ไม่ได้ก็ไม่ได้แม่งเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ค่อยมาพูดพูดคุยกันถึง อ่า เงื่อนไขในการเข้ารอบทำมาแล้วล่ะ แต่วันนี้ไม่อยากพูด พูดพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็มาทำความรู้จักของคีโรนาจะจีโรนาก็ได้ จะคีโรนาก็ได้ของสเปนครับ สโมสรนี้ตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะ แต่เราไม่ค่อยได้ยินเพราะว่าเขาเพิ่งขึ้นชั้นมา เพิ่งขึ้นชั้นมาแล้วก็ฤดูกาลก่อนมาก็จบอันดับสามในลาลิกาเลยสร้างความตื่นตะลึงตึงตึงให้กับวงการลาลิกาสเปนแล้วโอ้โหขึ้นมาต่อกรกับพวกเรอัลมาดริดต่อกรกับบาร์ซ่าได้อย่างสวยงามจนกระทั่งหลุดเข้ามาเล่นใน ยู ซี แอล ครับ แต่เนื่องจากว่าพอปีนี้เก่งเยอะ พอเก่งเยอะก็ถูกดูดตัว ก็เลยทำให้สถานการณ์ตอนนี้ไม่ดี แล้วก็สถานการณ์ของ ยู ซี แอล เขาในปีนี้ตกรอบแล้วนะครับ ตกรอบแล้วนะ แข่งไปเจ็ดนัดมีสามแต้ม ไม่มีความหวังใดๆทั้งสิ้นแล้วนะตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็อันดับในลาลิกาก็อยู่อันดับสิบกว่าก็ถือว่าปีนี้ก็คงต้องเหนื่อยนะครับแต่ว่าด้วยศักดิ์ด้วยสีเขาในวันที่เขาจะต้องได้รับเจอต้อนรับทีมใหญ่ Arsenal เขาก็ต้องเต็มที่แหละนะเพียงแต่จะเต็มที่มากแค่ไหนอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ ทางชื่ออะไรวะไอ้โค้ชเขา เดี๋ยวค่อยว่ากันพรุ่งนี้แล้วกันนะเราก็พร้อมกับเงื่อนไขในการเข้ารอบของเราด้วยว่าเป็นยังไงคู่แข่งของเราที่จะแข่งเป็นใครบ้างไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์แอสตันวิลล่าที่พร้อมจะแซงเราแต่เขาจะต้องยิงให้เยอะมากเพราะเรามีสิบหกเขามีสิบสามนะรวมถึงทั้งลิวทั้งเฟนยอร์ดอะไรพวกนี้ครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันละกันนะจ๊ะอ่ะก็ ประมาณนี้สำหรับเช้านี้วันที่อากาศดีๆฝุ่น พี เอ็ม เริ่มหายไปเริ่มลดลงลมหนาวเข้ามาช่วยแต่ว่าก็ยังคงต้องดูแลรักษาตัวเองกันด้วยวันนี้ก็จุดธูปจุดเทียนกันเบาๆหน่อยละกันนะไหว้เว้ยก็ดูแลเรื่องฟืนไฟกันด้วยนะครับนะอยู่ในที่แจ้งก็ใส่แมสกันหน่อยละกันนะเพื่อสุขภาพที่ดีของท่านอย่ามาป่วยตอนนี้แหมบอลกำลังสนุกใช่ไหมบอลกำลังสนุกบรรยากาศกำลังแบบ celebrate ฉลองกันมาป่วยซะก่อนโหเสียดายนะครับอ้าวฝากไว้ในอ้อมใจอีกครั้งหนึ่งสำหรับวีระอมูเลตสิบสี่ครับร้านของพี่วีระในแอปสีม่วงนะก็ฝากพี่น้องที่เป็นอ่า เอฟ ซี ช่วยไปอุดหนุนช่วยไปเปิดดูเปิดค่าการมองเห็นไปสอบถามพูดคุยกันได้สำหรับท่านที่มีความชื่นชอบเครื่องรางของขลังนะและก็พระแท้ครับอยากได้ของแท้แค่คลิกสำหรับวีระอมูเลตสิบสี่ครับรวมทั้งถึง ไลน์นะต้นครับ T O N T C R I B ทักมาเพื่อปลาหมึกหรือทักมาเพื่อประกันนะครับทักมาเพื่อจะมาแปะเว็บขอเป็นเพื่อนอะไรอย่างนั้นอย่าเราพูดคุยกันในช่องแล้วกันนะเอาตามนี้นะเห็นใจผมด้วยนะครับอยากจะทักทายก็ทักทายกันในช่อง YouTube นี่แหละแต่ถ้าทางไลน์ก็ถือว่าเป็นการพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการ เรื่องของสิ่งสิ่งของสินค้าก็ว่ากันนะสำหรับมือแก้วคลาสสิกของTeeHuayครับหนึ่งกล่องหนึ่งร้อยกรัมสามร้อยยี่สิบบาทนะครับถ้ากล่องสามกล่องขึ้นไปก็เป็นกล่องละสามร้อยบาทเท่านั้นเองรวมถึงทีมงาน เอ ไอ เอ ยู ที ยี่สิบเอ็ด ครับทีมงานมืออาชีพที่มีประสบการณ์ในธุรกิจประกันชีวิตประกันภัยมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับพร้อมให้การ ดูแลท่านให้คำปรึกษาท่านในเรื่องเกี่ยวกับประกันชีวิตทุกชนิดเลยนะครับก็ทักไลน์กันมา T O N T C R A B ขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์ขอบคุณสำหรับการติดตามของพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนและทั่วประเทศนะครับ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับวันนี้เสื้อผมสวยไหม นี่โอ้โหมังกรเนี่ยนะดูให้เป็นมังกรนะจ๊ะ สำหรับผมปีนี้นะ ดวงดวงของราศีผมนะ สีที่นำโชคคือ สีขาวแดงเว้ย โอ้โหเข้ากับทีมไหมล่ะ อ่า อันนี้หมอหมอชื่อดังเลยนะ หมอหมอดูชื่อดังเลยนะ ที่เขามีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับนักษัตรอะนะ แล้วก็ เขาให้มานะผมผม save เอาไว้ ผม save เอาไว้อยู่ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาบอกกันแล้วกัน แต่สำหรับตัวผมนะ สีนำโชคปีนี้คือสีขาวแดงเว้ย เอ้ย Arsenal เราก็ขาวแดงนี่ว่า บวกทองเข้าไปอีกหน่อยแม่ perfect นะ เจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผม คุณสุดยอดอยู่แล้ว สวัสดีครับ